ค่ะทุกคนวันนี้มาทำแกงเขียวหวานเนื้อกันค่ะ จะทำแกงเขียวหวานเนื้อแบบแห้งๆอะค่ะทุกคนเนื้อครึ่งกิโล แต่แกงเขียวหวานไม่เหมือนคนอื่นอีกแล้วทุกคน ผักยิ่งก็จะใช้แครอทกับฟักทอง เพราะที่นี่ไม่มีมะเขือ ปกติจะใช้มันฝรั่งแต่วันนี้ลองดูใช้ฟักทอง แล้วก็มีพริกไม่มีพริกจินดานะคะ ก็หั่นพริกเอาอย่างนี้แล้วก็มีใบมะกรูด มีใบโหระพา แล้วก็เนื้อครึ่งกิโลนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวยังเอาเนื้อไปรวนกับหัวกะทินิดเดียวก่อนนะคะทุกคนแค่กระป๋องเดียวทุกคน
ใช้หัวกะทิ
ถ้าเขียนว่า coconut cream ก็คือหัวกะทินะคะที่นี่ ต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้มารวนกับ
เอาหัวกะทิมาใส่หัวกะทิไปรวน
เนื้อก่อนนิดนึงทุกคน คือผัดให้มันพอสุกๆก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกนะคะทุกคน แบบฉบับของยังเองคนอื่นเขาทำไม่รู้แบบไหนนะคะ ก็เอาหัวกะทิมารวนกับเนื้อก่อนทุกคน
แล้วก็เอามารวนก่อน
เทคนิคก็คือจะหั่นเนื้อให้บางที่สุดนะคะทุกคนยังจะชอบปกติจะไม่กินเนื้อ แต่ถ้าเราหั่นเนื้อบางๆ แล้วเราเอามารวนกับกะทิก่อน แล้วก็ไปใส่กับเครื่องตอนหลัง แล้วก็ไม่ต้องตั้งไว้นาน เนื้อมันจะนุ่ม
มาใส่หัวกะทิอีกคาวเนื้อนะคะทุกคน
และก็จะไม่เหม็นคาวนะคะทุกคน ให้หัวกะทิมันแตกมันอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เครื่องแกงไปแล้ว
หัวกะทิลงไปเข้าไป
หัวกะทิแตกมันทุกคนก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปนะคะ ยิ่งใส่เกือบสามช้อนเลย ชอบแบบเข้มข้นทุกคน นี่ก็จะใส่ฟักทองทุกคน ใส่ฟักทองกับใส่แครอทแล้วพร้อมกับใส่หางกะทิไปนิดนึงนะคะ เหลือไว้ตอนหลังนิดนึง คลุกไว้ก่อน เนื้อยังจะมาใส่เพราะแครอทกับฟักทองให้มันเปื่อยก่อนแป๊บนึง แต่เนื้อยังรวนไม่สุกแล้ว ถ้าใส่ตอนนี้เลยเดี๋ยวมันจะแข็ง มันไม่นิ่ม เลยก็ใส่สักพักหนึ่ง อันนี้ก็
จากนั้นก็ใส่
ใส่หางกะทิเข้าไปอีกครึ่งนึงแต่เนี่ยทุกคน น้ำตาลปี๊บอะสักช้อนนึง ถ้าไม่หวานก็ค่อยใส่น้ำตาลทรายเพิ่มได้นะคะทุกคน เนี่ยยังใส่เข้าไปก่อน น้ำตาลปี๊บสักช้อนหนึ่งแล้วทุกคนใส่หัวกะทิเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
สี
หัวกะทิปล่อยหางกะทิไว้นิดนึง ยิ่งก็จะใส่
ก็ใส่เนื้อลงไปที่เรารวนเลย
เนื้อลงไปสุกแล้วค่ะทุกคน มันจะทำให้เนื้อไม่แข็งนะคะ เนื้อบางๆต้องหั่นแบบบางๆเลยไม่ชอบเนื้อบางๆแล้วค่อยใส่หางกะทิตอนหลัง
เคล้า ถึงจะคลุกได้
เพราะถ้าเรามาใส่เนื้อตอนแรกอ่ะเดี๋ยวฟักทองยังจะไม่สุก เอาฟักทองกับแครอท อันนี้เขียวหวานแบบฉบับตัวเองทุกคน ในต่างประเทศมันจะไม่ค่อยมีมะเขือพวงอะค่ะ แต่ใบกะเพรายังมีไอ้ใบโหระพากับพริกยังก็ใช้ ไม่มีพริกชี้ฟ้าเราก็ใช้พริกของเรากะทิแค่กระป๋องเดียวยังจะทำแบบเหมือนคล้ายๆกะเพราแห้งอะแต่มันไม่ถึงกับกะเพราแห้งกระป๋องเดียวเองนะคะ
ใช้ธรรมดา แค่
ทุกคน เหมือนแกงเขียวหวานแห้งแต่มันไม่เชิงแห้งมันเป็นคลุกคลิกอะน้ำคลุกคลิก แต่เครื่องมันจะเข้มข้นมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ทุกคนที่นี่ไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ เราก็ใส่พริกธรรมดาของเราไปเนี้ยค่ะ ลงไปนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวใส่หางกะทิที่เหลือไปนิดนึงจะจบแล้วทุกคนนี่ใส่หางกะทิก็ไปแค่นี้เองค่ะกระปุกเดียวเอง หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทุกคนใส่ใบมะกรูดลงไปเหลือพริกอีกนิดนึงใส่พริกอีกนิดนึง นี่ใส่พริกอีกนิดนึงทุกคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราพาไว้ใส่หลังสุด เนี้ยแกงเขียวหวานเหมือนเขียวหวานแห้งๆเลยทุกคน หอมมากทุกคนตอนนี้หอมมากหอมเนื้อด้วยหอมกะทิด้วยเนี่ยกะทิยังใส่กระปุกยังไม่ใส่น้ำเลยนะเอาแบบเข้มข้นเลยทุกคน นี่แบบฉบับของตัวเองยั่วๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วชิมนิดนึงซิเมื่อกี้ถ้าไม่หวานใส่น้ำตาลปี๊บไปช้อนเดียวก็ อืมหวานแล้วทุกคน แต่เครื่องแกงอันเนี้ยของเขาดีคือยังไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มปกติยังใส่กะปินิดนึงกับน้ำปลานี่ไม่ต้องใส่เลยทุกคน แล้วก็โรยโหระพาลงไปเลยทีนี้ โรยโหระพาลงไปเลยทุกคน นี่ให้โหระพามันโดนไฟให้ทั่วถึงนะคะ มันจะได้ไม่ดำ นี่แกงเขียวหวานแบบแกงเขียวหวานจะบอกว่าแห้งก็ไม่ใช่แต่น้ำเยอะก็ไม่ได้แบบคลุกคลิกอะแต่เข้มข้นมากทุกคนแกงเครื่องแกงเจ้านี้ซื้อมาทีเราแบบว่าหนึ่งกิโลเลยนะคะนี่ ทุกคนมาค่ะเห็นชัดๆฝั่งนั้นไฟบังนะนี่แกงเขียวหวาน ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะทุกคน อย่าลืมฝากดูโฆษณาท้ายคลิปไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ